สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีตอนเช้านะ ก่อนที่จะไปดูออดปลานะครับ เรามาอัปเดตผีเสื้อก่อน อันนี้คือตอนที่มันยังไม่ลอกคราบนะ นี่นี่ มันกำลังจะลอกคราบเนี่ย เห็นสีเหลืองๆไหมครับ นั่นคือส่วนที่ ที่อยู่ด้านในที่มันกำลังลอกออกนะ นี่ เห็นไหม หลังจากที่มันลอกคราบออกแล้วนะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดู เราจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ตอนที่มันเป็นผีเสื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูนะครับ ตอนนี้ดูออดปลารอไปก่อน และนี่ก็คือ เสื้อชั้นนอกที่มันถอดออกนะ นี่ คราบมันนั่นเอง นี่ที่มันถอดออกนะครับ ตอนนี้ก็รอให้มันเป็นปีกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีวิดีโออีกชุดหนึ่ง ถ่ายตอนมันลอกคราบให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไป ดูออดปลาก่อนนะครับ ไปกันเลย ออดปลา ไม่มีเจ้าดำแล้วเห็นไหม เห่าหอนกันใหญ่เลย เจ้าดำหายไป ออดปลาก็เลยเป็นงงๆสงสัยอยู่ เอ้า วันนี้ถ่าย อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่า <laughs> มันต้องเปิดผ้าออก ไม่ได้หยุดกล้องไว้ มันก็เลย วนไปวนมา หิวจัด ลำยังไม่มา อ่า แบ่งเป็นสองอันจะได้ไม่แย่งกัน อันนี้ก็คือออเดิร์ฟก่อน รำจากพี่โชคจะมานะ เห็ดก็เกิดนะ เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่กินไม่ได้แน่นอนเห็ดนี้ ไม่เคยเห็น หน้าตาแปลกๆ นี่อีกอันหนึ่ง กินไม่ได้หรอกเห็ด เห็ดผีเบื่อ เขายังไม่รู้นะเนี่ยว่ามี นี่ อีกก๊อกหนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่า ตอนนี้ให้ผู้ใหญ่ อ่า ผู้ใหญ่มาแอบมองละผู้ใหญ่ ปึ๊บ อ่า ได้ครบละ ได้คนละชิ้นละ นี่นี่นี่ออดปลานี่ อยู่นี่อยู่นี่ นี่ โอ้ สุดยอดเลย สีดำ สีดำอยู่ที่ตานะ นี่จุด จุดสังเกตของออดปลา ไล่กันอีกแล้วทางฝั่งโน้นออดปลา แบ่งเพื่อนบ้างนะออดปลา เดี๋ยวสองตัวแค่นั้นนะ เจ้าดำก็ถูก ถูกสังหารไปแล้วจากสองตัวนู้นนะ <laughs> ดูเขาห่วง ขนาดแบ่งกันคนละอันแล้วนะออดปลา ออดปลาแบ่งเพื่อนบ้างนะออดปลา แบ่งเพื่อนบ้างเด้อ ออดปลา ออดปลา อ้าว ทำไมไม่กินต่อ มันอยู่ในถ้วยอยู่ในกระมังดีๆก็เอาไปใส่ดินเนาะ โอ้ย โอเคนะครับ วันนี้อัปเดตออดปลาแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วนะออดปลา บ๊ายบาย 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 อ่ะ ออดปลา อ่ะ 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 บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเร็ว บายบาย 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 เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ